วันนี้เสนอเมนูแซนด์วิชไก่เจ้า อันนี้ไก่เอาไปอบแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็ข้างล่างมันจะเป๋นซอสเหลืองๆ นี่จะมีมายองเนส น้ำจิ้มไก่ เกลือ พริกไทย แล้วก็ผงกะหรี่เจ้า ซอสแซนด์วิชนะ ถ้าใผสนใจ๋ก็ลองไปทำผ่อนะเจ้า อันนี้ก็ใส่ไก่ ใส่แตง ใส่เบคอนลงไปแล้ว หันก่อ ก็ใส่ไปเป๋นอย่างเป๋นอย่าง อันนี้เมนูอีไทยวันนี้ <laughs> ทำแซนด์วิชไก่เจ้า ก็เหมือนเดิม จานตี้ซ้อนๆ กั๋น คือนับไว้ว่าวันนี้จะขายได้กี่จานนี่นะ แต่ก็ประมาณ 100 180 จานเจ้า อันนี้เปื้อนบราซิลบอกว่า เธอมาถ่ายนี่ ก็เลยมาถ่ายเจ้า อันนี้สลัด สลัดหัวหอม เปิ้นฮ้องอะหยังฮู้ฝรั่งอะ จ๋ำจื้อมันบ่ได้ มันก็ฮ้องสมศรีไปถ่าย อันนี้สลัดของฉันเนี่ย ก็เลยไปถ่าย ก็ได้ความฮู้จากมันมาหลายอย่าง มันก็สอนว่า ฉันทำอันนี้ อันนี้ซอส อันนี้สลัดมะเขือเทศเจ้า อันตี้ดำๆ ตังบนนี่นะ แดงๆ ตังบนนี่เป๋นขนมปังเก่านะ เขาเอาไปอบ แล้วก็มาทำสลัด อันขาวๆ หั้นเป๋นชีส แล้วก็หอมแดงเจ้า หอมแขกนะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยพาสลีย์ อาหารวันนี้ก็คือซุป แครอทซุป อันนี้แครอทซุปนะเจ้า ก็มีสามอย่างเนาะ มีแซนด์วิชไก่ มีแครอทซุป แล้วก็มี อันนี้มันฝรั่งกับป๋า เปิ้นเอาไปบดรวมกั๋น ป๋าต้มหื้อมันสุก มันฝรั่งต้มหื้อมันสุก แล้วก็ไปบดรวมกั๋น อาหารคนสวีเดน คนสวีเดน เขาบอกว่าคนสวีเดนเป๋นคนทำ กุ๊กเป๋นสาวสวีเดนเนาะ เปิ้นทำ ถามว่าลำบ่า จะไปจิ้มกั๋นเจ้า นี่แซนด์วิชไก่มีสามอย่างเจ้า อาหารวันนี้ เปิ้นก็จะมาวางใน เดี๋ยวคนก็จะมาหยิบ ถามว่าหยิบได้ทุกจาน คนนึ่งหยิบได้กี่จาน คนนึ่งหยิบได้หนึ่งจาน หนึ่งอย่างเจ้า ห้ามหยิบซ้ำกั๋น อาหารอย่างนึ่งสามารถหยิบได้สองครั้งหรือสามครั้งก็ได้ แต่ต้องหยิบแค่อย่างเดียวนะ ห้ามหยิบปนกั๋น อันนี้เจ้า สมศรีเตรียมไว้ มันนักเนาะ เฮาก็เตรียมไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวคนมา มันมาพร้อมกั๋นเจ้า ไก่ เบคอน อบไว้ เตรียมไว้เรียบร้อย ถึงเวลาทำอย่างเดียว อันนี้ไก่แหลมสองถาด คนมันนักเนาะ 500-600 คนเจ้า อันนี้นี่ป๋าบดกับมันฝรั่ง สมศรีก็ใส่พริกลงไปหน่อย ถามว่าลำอยู่ ลำบ่ะ ก็เหมือนมันฝรั่งบดนั่นแหละ เหมือนมันฝรั่งบดอะ แต่เขาใส่ป๋าลงไป เอาไปบดรวมกั๋น นี่แหละอาหารวันนี้เจ้า